เอาแล้วก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะพี่ก็จะมารีวิวทางด้านของเจ้าตัวโทจิใช่ไหมมันคือโทจิปะวะ <laughs> อันนี้พี่ไม่มั่นใจนะน่าจะใช่หรือมั้งนะครับน่าจะโทจิแหละนะครับก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวในตู้ใหม่เนาะนะครับตู้อัปเดต2ตู้นี้เลยนะครับปีศาจวินเนี่ยนะครับเป็นตู้ limited ด้วยนะ มีเวลาประมาณ 14 วันมั้งหรือว่า 2 สัปดาห์นะครับซึ่งในตู้เนี้ยมันก็จะมีทางด้านของไอ้ตัวเนี้ยบีสเคเลอร์เนี่ยมันก็คือเมงูมินะแล้วก็อีกตัวหนึงก็คือนี่เลย <laughs> ฟูชิงุโรโทจิของเรานะครับโอเคนะครับส่วนของ Evo เนี่ยก็นี่เลยครับมีตามนี้เลยนะนี่ไง Curse Dagger นะครับ ส่วนของ Evo ก็นี่เลยนะครับใช้ตามนี้เลยนะ จะใช้ทางด้านของดาวลุงใหม่ด้วยนะที่แบบเป็น dark อ่ะอันนี้เป็น rainbow ใช่ไหมอันนี้เป็น dark นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามารีโวเลยดีกว่านะครับมา 3 2 1ไปเอ้ย เดี๋ยวนะโทจิกูโอ้โหถอดเสื้อแล้วแบบโอ้โห six pack ทำไมแบบนี้มันเกเรจังวะ <laughs> แบบนี้รู้สึกว่าหลายตัวมี six pack เกือบทุกตัวเลยมั้งเนี่ยดูดิอันนี้ก็คือโดนัทมาสเตอร์ก็อันนี้ใช่ไหมอะไรนะลืมชื่อว่ะ อย่างอันนี้นะครับสุคุนะใช่ไหมดูดิแม่งก็โชว์ six pack นะครับอันนี้ก็โชว์ six pack เนี่ยโทจิก็โชว์ six pack แบบนี้มันโคตรเกเรเลยนะครับอ่ะมาก็โทจิของพี่เนี่ยจะมีติดนะครับไทอะไรนะ swiftness 3ด้วยนะครับผมก็อาจจะนิดนึงตีเร็วนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยดีกว่าครับไป่ะ ต้องนี่เลยร้านBew Pakorn มีบริการหลาย map มากมายไม่ว่าจะเป็นตัวละครจาก map Toilet Tower Defense ตัวละคร map Skibidi Tower Defense หรือแม้แต่ ID ไก่ตันประฟุตก็มีนะจ๊ะวิธีเติมต่างก็แสนง่ายง่ายมีทั้ง True Money Wallet และธนาคารเลยบริการส่งไวไร้เกียร์แน่นอนร้านเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวโอ้โหโคตรนานลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะจ๊ะ เฮ้ฮะทุกคนตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็นี่เลยนะครับ เซนอิงโทจิเอ้ยมันต้องแบบฟูชิงโร <laughs> ไม่ใช่เซนอิงนะครับต้องเป็นโทจิฟูชิงโร นะครับก็นะครับสำหรับโทจิเนี่ยสามารถวางได้สูงสุดคือ3ตัวนะเห็นไหมนะครับ max unit cap เหลือแค่ 3/3 นะ ก็มันก็น่าจะโหดวะ cap แค่3ตัวเองนะแล้วก็ค่าวางเนี่ยค่อนข้างจะถูกมากเลยนะครับแค่850 เยนเองนะ ค่อนข้างจะถูกมากถูกกว่าตัวอื่นเยอะเลยตัวอื่นนี่หลักพันขึ้นนะแต่โทจินี่850เองนะ นะทำไปเล่นไปนะอาจจะดีอยู่นะมานะครับ ส่วนแอนิเมชันท่าแรกเนี่ยก็จะมีชื่อว่าเอ้ยอันนี้พี่อัพเป็นขั้น2ละอีพี่เขา save แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ นี่เนี่ยครับขั้นแรกของมันอ่ะตัวนี้มันยังขั้น2อยู่อ่ะ พี่ขายหมดเลยแล้วกันอ่ะเหลือตัวเดียวพอนะครับ อ่ะนี่เลยขั้นแรกนะครับอะไรอ่ะ Chain Dagger หรออะไรสักอย่างนะครับซึ่งท่าเนี้ยมันเป็นตีเดี่ยว นะครับ ดูดิ คันนี้มันเป็นตีเดี่ยวนะครับ วงแบบนี้คือตีเดี่ยวนะ ซึ่งพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันทำไมเขาทำวงมาเป็นแบบนี้ มันเหมือนเป็น LE อะ แต่มันเป็นตีเดี่ยวนะครับ ทำไมแบบไม่ทำเหมือน TTD ไปเลย ไม่ต้องมีวงอะไรอย่างเงี้ย นะครับ อ่ะ ก็แอนิเมชันก็มันก็ขั้นแรกยังไม่มีอะไรมากอะนะครับ เป็นการฟันปะใช้ dagger ฟันอะนะครับ อ่ะ ขั้นแรกนะครับ ใช้ตังค์อัพ1,500นะ อ่ะ อัพไปเลย ก็ยังไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับ ขั้นต่อไป 2,500นะ แล้วก็มีท่าใหม่ด้วยนะครับ Chain Dagger Duel เอ้ย นี่ไง ปุ๊บ อัพไปเลยนะครับ อ่ะ ขั้นนี้นะครับ มันจะเป็น LE ละ <laughs> ขั้นนี้เริ่มมีประโยชน์หน่อยนะครับ ขั้นแบบ โอ้โห วางเริ่มต้นนี่คือแย่มากเลยนะ มันตีแค่เป้าหมายเดียวอ่ะ เห็นปะ อันนี้คือแย่มาก ข้อเสียอย่างหนึ่งของโทจิละ อันเนี้ย นะครับ ตีเป็นเป้าหมายเดียว เฮ้ย แต่ตอนแรกพี่จำได้นะว่าก่อน Evo มันแบบตีเป็น LE อยู่นะ เนี่ย ตีเป็น Circle LE อย่างนี้เลยนะครับ มันสลับท่ากันแบบวะ <laughs> มันสลับท่ากันไหมเนี่ย นะครับ น่าจะใช่เลย ขั้นต่อไปนะครับ 3,500นะ ก็ยังไม่มีท่าใหม่นะครับ ไปเลย ขั้นต่อไปนะครับ 4,500นะครับ มีท่าใหม่อะไรอ่ะ Curse Chain อัพไปเลย 4,500 อู้ ขั้นนี้วงค่อนข้างจะใหญ่มากเลยนะครับ ดูดิ วงค่อนข้างจะใหญ่ damage ก็เยอะอยู่นะครับ เพราะว่าโทจิพี่เพิ่งเลเวล 27 เองนะ damage 2,000 กว่านะครับ แอนิเมชันก็เป็นอะไรอ่ะ เหมือน summon เหมือนแบบ หลุมดำปะ แล้วก็แบบเหมือนมีอาวุธออกมาโจมตีอ่ะ เนี่ย เหมือนมิติอ่ะ นะครับ ใครแบบดูพวกอนิเมะก็จะรู้อ่ะ นะครับ เหมือนเป็นมิติอ่ะ <laughs> ประมาณนั้นอ่ะ พี่ก็ไม่รู้จะพูดไงว่ะ เห็นปะ อุ้ย พี่ว่าเอฟเฟกต์มันก็ เท่อยู่นะ ทำเล่นไปนะครับ เนี่ย เนี่ย หลุมมันเท่เดี๋ยว เอ้ย เหมือนจะมีโซ่ออกมาด้วยนะ เห็นปะเนี่ย เหมือนจะมีโซ่ออกมาจากหลุม แบบพวกมิติอะไรพวกเนี้ย เนี่ย เหมือนประตูมิติอ่ะ <laughs> เฮ้ย ผล portal เวอร์ <laughs> ไปเรื่อยแล้วนะ อ่ะ ขั้นต่อไปนะครับ 5,200 นะ อัพไปเลย ปุ๊บ อุ้ย cooldown ก็จะเร็วมากนะ แต่ก็เพราะว่ามี buff ไอ้นี้ด้วยแหละนะครับ Swiftness 3 นะ มันก็เลยเร็วหน่อยเนาะ อ่ะ ขั้นต่อไปนะครับ 5,800 นะครับ Cursed Godly Chain อ่ะ อัพไปเลย ก็เป็นวง Circle เหมือนเดิม รู้สึกว่า อ๋อ คันนี้ โอ้โห เดี๋ยวนะ ตีกี่ฮิตวะเนี่ย อุ้ย ตีหลายฮิตมากเลยดูดิ เอ้ย เอาเรื่องนะ โทจินะครับ เป็นตัวเคลียร์มอน เอ้ย เคลียร์โล่ได้ดีมาก แต่เคลียร์มันก็ได้อยู่แหละนะครับ ถ้าแบบมอนเลือดน้อยๆเนาะ แต่เป็นตัวเคลียร์โล่ที่แบบโคตรดีอะดูดิ แม่งตีเป็น10กว่าฮิตเลยมั้ง <laughs> ตีอย่างรัวทุกคนดูดิ รัวจัดนะครับ แล้วเอฟเฟกต์ก็เท่ขึ้นด้วยนะ ก็เป็นมิติอะเป็นแบบ ประตูมิติเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีโซ่ออกมานะ แต่อันนี้เยอะขึ้นนะครับ เพิ่มจำนวนขึ้นเนาะ แล้วก็วง LE เหมือนจะใหญ่ขึ้นนิดนึงปะ ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะใหญ่ขึ้นนิดนึง แล้วก็พี่ลืมบอกนะครับโทจิเนี่ยเป็นตัวตีกาวนะไม่ได้ตีแบบเป็นพวกไฮบริดหรือว่าตัวตีแอร์นะครับ อ่ะขั้นต่อไปนะครับ6,500อัพไปเลยปึ๊บ ก็ยังไม่มีท่าใหม่นะครับอ่ะขั้นต่อไปเนี่ยท่าใหม่เลย Earth Dagger ท่าอะไรวะ Earth Dagger 7,500นะครับอ่ะอัพไปเลยก็ลด cooldown ด้วยนะเหลือแค่ 4.8 นะครับ โอ้โห วงเล็กยังเห็นได้ชัด <laughs> วงเล็กยังเห็นได้ชัดเลยอ่ะแอนิเมชันก็ฮะ เอาใหม่ดิ เอ้ย ก็คืองัดดินมาใส่ศัตรูแค่นี้เลย แค่เนี้ย <laughs> คือแบบงัดดินใส่ศัตรูเลยเหรอ โอ้โหน่าจะฮีทเดียวด้วยนะครับดูทรงแล้ว แค่นี้จริงๆใช่ไหมโทจิ เออน่าจะใช่นะครับโอ้โหตรงตัวเลยไหมเนี่ย <laughs> Earth Dagger ก็คือใช้อาวุธของมึงในการงัดดินขึ้นมาใส่ศัตรูแค่นี้เลยโอ้ชื่อก็ตรงตัวไปนะครับก็เกินไปพี่อ่ะขั้นต่อไปนะครับ 9,500อ่ะ ก็ยังไม่มีท่าใหม่เนี่ย ขั้นต่อไปนะครับ 12,000มีท่าใหม่นะครับอะไร Chain Barrage เหรอ อ่ะเอาไปเลย อุ้ยขั้นนี้เป็น Full LE นะครับ รู้สึกว่า Full LE นี่มีหลายตัวมากเลยนะ <laughs> รู้สึกว่าเกมมันแบบโอ้โหไม่มีแบบ movement อื่นแล้วเหรอ <laughs> นึกอะไรไม่ออกเอา Full LE มาก่อนเลย <laughs> พี่เห็นหลายตัวมากเลยนะที่แบบเป็น Full LE อ่ะเออมันเริ่มเยอะแล้วนะครับ อ่ะขั้นต่อไปนะครับ 13,500 เนาะ อ่ะอัพไปเลยก็ max และประมาณกี่ขั้นนะเมื่อกี้เราอัพไปประมาณกี่ขั้นเอ่ย อ่ะพี่ลองวางใหม่ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 12 ขั้นนะครับ max อยู่ที่ 12 ขั้นเนาะ ก็เป็น Full LE อ่ะวงก็ใหญ่อยู่นะครับ วงก็ใหญ่อยู่เพราะว่า stat พี่มันแค่ B B แล้วก็ A B มั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะเออแต่ว่าวงก็โอเคอยู่นะครับ แต่ประเด็นคือมันตีเร็วมากเลยเนี่ยดูดิแถม damage ก็เยอะด้วยนะเออนะครับเดี๋ยวพี่ลอง buff ดูดิอ่ะพี่ลอง buff ไป damage เป็นเท่าไหร่อ่ะ 8,400หรอ มันขึ้นไหม damage หรือมันไม่ขึ้นหรอเมื่อกี้ก็ 8,400 นะ เออ damage น่าจะไม่ขึ้นตรงนี้นะครับแต่มันก็ buff แล้วล่ะนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะเอาแบบสรุปโดยรวมคร่าวๆสำหรับพี่นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นได้อยู่นะเออเอาแบบเป็นตัวเคลียร์โล่ก็ได้อยู่นะครับเพราะว่ามันแบบมีท่านั้นใช่ไหมที่แบบโอ้โหมีโซ่มาจากอะไรอะประตูมิติมันอะเอออย่างเยอะอะ น่าจะ10ฮิตบวกๆได้เลยอะเออนะครับเป็นท่าที่แบบเอาไว้เคลียร์มอนหรือว่าเคลียร์โล่ได้ดีมากๆเลยนะครับเออสำหรับเจ้าโทจิอะนะแต่สำหรับโมเดลนี่ <laughs> ดูแทบไม่ออกอะ ดูแทบไม่ออกนะว่าเป็นโทจินะครับแล้วรู้สึกว่าแอนิเมชันมัน เอ๊ะพี่ว่ารู้สึกแปลกๆอะสำหรับท่าถือ dagger ของมันอะ คือมัน ถือตรงโซ่เหรอใช่ไหมเนี่ยมันเหมือนเป็นโซ่มากกว่านะครับ ที่จริงแล้วมันควรที่จะถือตรงนี้ป่ะเนี่ยด้ามจับอะแล้วตรงโซ่แบบควงโซ่ไงเหมือนในอนิเมะอะหรือเปล่าวะ <laughs> อันนี้ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะหรือว่าพี่คิดไปเองวะ เขาทำแบบทำแอนิเมชันตัวละครยังไม่เสร็จหรือว่ายังไง แต่โอ้โหตัวละครเขากล้ามล่ำกล้ามล่ำมากบึกบึนทุกตัวเลยนะครับดูดิโอ้โหบึกบึนทุกตัวจริงๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับโทจินะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะว่าตัวดีหรือไม่ดียังไงนะครับ ก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
Audio Jungle.